สาวกสังโฆยติเอตจัตตาปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส
ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ติ
เจตยังจากุมา
เอกราชาหริสวรรณโนปฐวิปัง
ภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปฐวิปภาสังขยา
สวัสดีทุกท่านนะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์เผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมเป็นตัวแทนของ คณะศิษย์นะครับได้มีโอกาสไลฟ์สดให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขออนุญาตหลวงปู่นะครับ ก็ ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ศิษยานุศิษย์มาก เต็มธรรมอุทยานเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงถวาย ผ้าไตรและก็ถวายของนะครับ ในรอบแรกนะครับนี่นะครับรอบแรก ก็ในส่วนของธรรมอุทยานนะครับก็ยังคงต่อหน้าองค์หลวงปู่ก็ยังคงสงวนลิขสิทธิ์ไม่ให้ไลฟ์สดและถ่ายวิดีโอนะครับนอกจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ ส่วนพื้นที่ไม่ใช่ด้านหน้าหลวงปู่นะครับก็ยังคงให้ ถ่ายวิดีโอไลฟ์สดได้ปกตินะครับ
เอวังตวังวิชโย
ก็ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับองค์หลวงปู่ท่านก็ได้
อภิเสเก
ปลุกเสกนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหรือว่าของ อ่าต่างๆนะครับสิ่งที่มีค่าของศิษยานุศิษย์ที่ นำมา วางพร้อมผ้าไตรนะครับหลวงปู่ท่านก็เมตตาปลุกเสกให้ทุกท่านเลยนะครับพร้อมกันนะครับ ท่านใดที่เข้า ท่านใดที่เดินทางมากราบหลวงปู่นะครับก็จะได้กราบหลวงปู่ต่อหน้า ทุกคนนะครับนี่นะครับก็จะในพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ทุกคนสามารถเข้ามากราบหลวงปู่ด้านหน้าได้นะครับก็จะเป็นแถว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 เข้ามานะครับ นี่นะครับ ก็ฝากเผยแผ่นะครับฝากสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้งร้อยกว่าท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับฝากเผยแผ่บารมีหลวงปู่ นะครับ
อิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสัง
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญนะครับ อบอกบุญบอกต่อนะครับศิษยานุศิษย์
ยะถา
ก็แจ้งทุกท่านนะครับหลวงปู่พักทุกวันจันทร์นะครับ หลวงปู่พักทุกวันจันทร์นะครับ ติดตามข่าวสารนะครับก็สามารถติดตามได้ที่เพจธรรมอุทยานหรือว่าหน้าเฟซผมได้นะครับ เวลาหลวงปู่จะไปกิจนิมนต์จะแจ้งลงก่อน สองถึงสามวันนะครับผม
โลธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง
นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่
พ ลั
ติดโน่นยาวยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ
ง สา ธุสาธุสาธ
ก็ ในช่วงเช้านะครับในช่วงเช้า
ุ บุญของเราสำเร็จแล้ว
ก็พื้นที่ธรรมอุทยานก็มี
นะครับนะ ก็เป็นการถวายผ้าไตรแล้วก็จะถูกปัจจัยสิ่งของต่างๆให้เราหยิบเอากระเป๋าเอาโทรศัพท์เอาวัตถุมงคลเราออกก่อนเด้อ
ลานจอดรถรองรับ ด้านหลังนะครับพื้นที่เยอะนะครับมีที่จอดรถได้นะครับ ก็แล้วก็มีโรง โครงหลังคานะครับรองรับศิษยานุศิษย์นะครับ
นะหยิบออกก่อน ส่วนปัจจัยให้หยิบออกไว้แล้วค่อยมาวางในพานถวายหลวงปู่ข้างหน้า
ศิษยานุศิษย์ เยอะนี่นะครับพอ พร้อมนะครับโรงจอดลานจอดรถก็พร้อมนะครับ
นะครับ เนาะอ่าแล้วก็
สถานที่ต้อนรับลูกศิษย์ก็
ส่วนผ้าไตรนะครับส่วนผ้าไตรให้เรายื่น
พร้อมนะครับ แต่ในส่วนเจ้าหน้าที่เราก็มีน้อยนะครับ
ยื่นไปหาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรง
ก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับท่านที่เดินทางมากราบหลวงปู่
กุฏิหลังนี้นะครับไม่ต้องลุกเด้อ ค่อยๆยกแล้วค่อยๆต่อกันไปเด้อ
เนื่องจากช่วงนี้นะครับศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศนะครับก็เดินทางกันมาก็
นะค่อยๆนะครับ ก
ราบหลวงปู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่ต้องยกมาหาหลวงปู่อีกนะครับเพราะว่าเราถวายเสร็จแล้ว
หยิบเลยครับ
นะโฉนดอะไรไม่ต้องเอาเข้ามาอีกนะเพราะว่าท่าน
นะครับก็เสร็จพิธีใน ในช่วงส่วนของถวายของแล้วนะครับ
ท่านเสกให้พวกเราแล้วนะ ทีนี้อยู่ที่เราเราต้องลงไประลึกนึกเอาอยู่ที่บ้านเราเด้อไปอธิษฐานไปสวดมนต์ถึงหลวงปู่
ในส่วนของถวายของ ก็ ถวายตรงหน้านะครับเราจะไม่ได้เข้าถวายตรงนี้นะครับครับถวายตรงนี้นะครับ
นะครับ อ่า นะครับ ก็
ครับเดี๋ยวก็ข้างหน้าแล้วก็บอกหลวงปู่ครับ
เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่รอแป๊บนึงนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บผ้าก่อนเดี๋ยวจะได้เข้าไปตรงนั้นเดี๋ยวเก็บผ้า
โอเคเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เก็บผ้าก่อนนะครับ
โซลาร์เซลล์วางใส่ผ้าแล้วครับหลวงปู่รับแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเก็บขึ้นแล้วก็จะหาติดตั้ง
อ่าเดี๋ยวยกผ้าไตรยื่นต่อกันไปเลยนะครับเนาะ
ก็สวัสดีนะครับทั้งสองร้อยกว่าท่านนะครับ
นะครับเป็นการร่วมบุญนะครับเป็นการร่วมบุญ
ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็เผยแผ่บารมีหลวงปู่ร่วมกันนะครับผมอ่าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ของเรานะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับพี่อย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ นะ ขอให้เจ้าหน้าที่เขาเคลียร์พื้นที่ก่อน
เดี๋ยวหลวงปู่เดี๋ยวจะถวายไม้เท้าหลวงปู่
ครับ อืม อ่าใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับผม
แต่แป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นนะครับเพราะได้อยู่ข้างหน้าแล้วใจเย็นนะครับ
เออเดี๋ยวเก็บผ้าก่อนเด้อเจ้าหน้าที่ดึงผ้ากลับก่อนนะครับ
เผยแผ่บารมีหลวงปู่ร่วมกันนะครับนี่นะครับดูศิษยานุศิษย์นะครับ
อ้าวท่านไหนยก
เอ่อตอนนี้น่าจะ
เอ่อปัก ยกผ้าไตรหนักเพียงเพียงเราก็จะกันห่วงหนักประมาณนั้นก็แล้วกันเด้อสาธุหลวงปู่
เกินพันนะครับในช่วงเช้านะครับก็ยังคงมี ศิษยานุศิษย์นะครับเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เออ
อันนี้ในส่วนของรอบแรกนะครับ
อย่ายากกันเด้อผ้าไตรอะไร
ในส่วนของรอบแรกถวาย
อย่าแย่งกันเด้อ
ของถวายผ้าไตรเสร็จนะครับ
ผ้าในหลวงปู่ท่านจับอยู่นะอย่าเหยียบเด้
ก็จะได้ให้เข้ามากราบหลวงปู่ทีละแถวทีละแถวทีละแถวนะครับ
อพี่น้องน้องอย่าเหยียบเด้อ นะ
ทีละแถวนะครับ
เออเอาเจ้าหน้าที่มาดึงนะ
ว่านไผ่ดำแล้วก็ไม้เท้า
ให้ผมพูดอย่างเดียวซะ เนาะเออสาธุสาธุโอ้ดีใจนะครับที่ลูกหลานหลวงปู่หลั่งไหลกันมานะครับ ปกติก็วันวันหนึ่งพันถึงสองพันคนอยู่แล้วนะ
ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับทั้งสองร้อยกว่าท่านนะครับผมไม่ได้ตอบภัยนะครับในช่วงนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ตั้งแต่ที่ปูลุงยังไม่ออกเนี่ยก็พันถึงสองพันคนทุกวันอยู่แล้ว ช่วงที่ออกเนี่ยก็จะ คือไม่ต่ำกว่าสี่พันเนี่ยก็เพิ่มมาอีกเท่าตัว
เพราะว่า ผมต้องทำงานนะครับถวายหลวงปู่อยู่ด้านหน้าหลวงปู่ตลอดเวลานะครับ
เนาะ บางคนบอกเอ๊ะทำไมแต่ก่อนเราไม่รู้จักหลวงปู่เลยวะ
ซึ่งไม่สามารถรับโทรศัพท์หรือตอบแชทใครได้ก็ต้องขออภัยนะครับในช่วงนี้นะครับ
ไปอยู่ไหนแล้วทำไมไม่รู้จัก หลวงปู่เหรียญรุ่นแรกท่านออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ใครมีธุระด่วนก็ทักทิ้งไว้เลยนะครับผม
นะ สิบกว่าปีมาแล้วนะเดี๋ยวนี้แม่ท่านนะ
หรือฝากติดตามหน้าเฟซไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้แจ้งข่าวสาร
ทุกทุก
หลวงปู่นะครับนี่เยอะเลยนะครับเต็มหมดแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็ในช่วงเช้านะครับก็ช่วงเช้ากราบเสร็จก็จะ
พี่ครับพี่คนสวย อ่าขยับถอยหลังให้คนละหนึ่งมือด้วยตรงนี้ด้วย
ทยอยออกแล้วก็ คนใหม่ที่มาสายก็เติมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
ขยับนิดนึงนะ น้องคนสวย นะโอเค
สวัสดีทั้งสามร้อยท่านเลยนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ
อ่าขยับถอยนิดนึงนะเดี๋ยวจะให้พระสงฆ์ท่านเข้ากราบหลวงปู่ก่อนเนาะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกบุญบอกต่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่ร่วมกันนะครับรุ่นนะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้คนใจดีหน่อย
ฝั่งนู้นก็เต็มหมดเลยนะครับ
คนหน้าตาดีใจดีด้วยนะพูดนิดหน่อยก็ขยันเลยนะ
ก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องขออภัยนะครับที่พวกผมได้ยืนเพราะว่าพวกผมได้ทำพิธีขอขมาหลวงปู่ตลอดนะครับก็พวกผมนั่งไม่ได้นะครับต้องคอยอำนวยความสะดวกให้กับศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมากราบนะครับ
นะนิมนต์พระคุณเจ้ามากราบ นมัสการหลวงปู่นะครับ นิมนต์ครับ ท่านไหนลืมกระเป๋าในห้องน้ำมาเอาเด้อที่ผมเด้อมีมีตังค์ด้วยนะ
ก็สวัสดีกันอย่างเป็นทางการก่อนนะครับนี่ครับ
มีมีเงินด้วยนะของท่านไหนมาเอาเด้อ
สวัสดีกันอย่างเป็นทางการก่อนนะครับผมผมเทวราชนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเผยแผ่บารมีหลวงปู่ร่วมกันนี่คือพี่ก้องนะครับนี่คือพี่ก้อง
เออสาธุ ครับ นิมนต์นะครับ
สวัสดีนะครับพี่ก้องนี่คือพี่กุ้งนะครับนี่นะครับก็มาก็ทักทาย
นิมนต์นะครับนะ โอเค ท่านไหนลืมกระเป๋ามาเอาเด้อ
ทักทายพวกเราได้นะครับนี่นะครับทีมงานธรรมอุทยานนะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าของใคร
ในส่วนของวันนี้ก็ยังมี
เดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านได้กราบก่อนเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเนาะนะครับ
ศิษยานุศิษย์เต็ม ธรรมอุทยานเหมือนเดิมนะครับผม ก็เพื่อ
แต่เย็นๆวันนี้ได้กราบหลวงปู่ทุกคนนะครับ
บอกบุญกันนะครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับมาผมจะกลับกล้องไปให้กราบหลวงปู่พร้อมๆกันนะครับ เออ
เออไม่มาเอาผมนับหนึ่งถึงสามมีหมดสิทธิ์เลยนะเจ๊เด้อสาธุ
คนทัพทิมกำลังมานะครับคุณครูทัพทิมนะครับผู้สร้างรุ่นหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้นะครับหมื่นหินรวยหมื่นล้าน
สุดชิ
ผู้สร้าง รุ่นนี้กำลังเดินทางมากราบหลวงปู่เหมือนกันนะครับนี่ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ธรรมอุทยานนะครับ
สุด
ก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับก็ร่วมบุญ ทุกท่านนะครับร่วมกราบ หลวงปู่ร่วมกันนะครับร่วมกันสาธุนะครับร่วมกันกราบสาธุนะครับตอนนี้ผมเป็นตัวแทนนะครับไลฟ์สดนะครับเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเราจะไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะครับต่อหน้าหลวงปู่แต่เว้นไว้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ อ่าร่วมกันกราบสาธุนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับหนึ่งแชร์ของท่านนะครับเป็นการเผยแผ่นะครับบอกบุญเผยแผ่บารมีหลวงปู่ให้ดังไกลทั่วโลกนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดอีกประมาณห้านาทีนะครับผมก็จะขอจบไลฟ์สดก็จะได้ช่วยงานในส่วนเจ้าหน้าที่ ทุกคนนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนมีส่วนร่วม มีความสำคัญหมดนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่เราน้อยนะครับช่วงนี้ต้องขออภัยนะครับดูแลไม่ทั่วถึง เดี๋ยวผมจะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
สิบสิบอ่ะโอเค นะครับเจ้าหน้าที่
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆล้านๆนะครับ
นะครับ ไปหาหลวงพี่นั่งตรงนั้นนะ
ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดแชร์บอกบุญเผยแผ่บารมีด้วยนะครับผม
นะครับ เออ เข้ามาหาหลวงปู่จะบอกเลขบัญชีอะไรไม่ต้องเลยนะเมื่อกี้ท่านเขียน